โหดูไปเจออะไร กลุ่มเห็ดอะไรแล้วเนี่ย ดูค่ะ เยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่คงกินแม่อีกมั้งอีโซเก้าหรออะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อเห็ดมีพิษทุกคน นี่ดูเห็ดมีพิษ เพียบเลยอะ เยอะมาก กลุ่มใหญ่ ถอยดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับบีแล้วนะ วันนี้อยู่ในป่านะคะ เลิกงานมาเนาะก็เข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ วันนี้บีมากับพี่ปา มารถพี่ปา แล้วก็พี่ปาอยู่ป่าฝั่งนู้น บีมาป่าฝั่งนี้ซึ่งเป็นป่าใหม่นะคะ แต่ว่า เป็นป่าใหม่ที่ไม่เคยมาเก็บเห็ดดำเลย แต่ว่าเคยมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นป่าบลูเบอร์รี่เนาะ ก็เดินเดินมาก็อย่างที่เห็นเนาะ เจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ต่ออะไร แล้วก็บลูเบอร์รี่ก็ยังเหลืออยู่นะทุกคน คือ พอใบมันร่วงไปเนาะ มันก็เหลือลูกแบบเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยตอนนี้บี้กำลังเดินหาเห็ดดำอยู่นะคะ ก็จะเอาไปตากเนาะ เวลากลับเมืองไทยก็จะได้เอาไปด้วยเนาะ ก็แต่ตอนนี้คือยังไม่เจอสักดอกเลยทุกคน เออ มันแอบเป็นป่าที่แบบว่า แห้งพอสมควร พี่ป่าว่าพี่ไม่เจอก็เลยเดินไปป่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งข้ามถนนไป ถ้าบีไม่เจอบีก็คงจะลงไปกับไปหาพี่ปาแหละ ก็เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วกันเนาะอืม แดดดีมาก วันนี้ประมาณสิบแปดองศานะคะ สิบแปดองศาเนาะอืม ก็คงต้องเดินกลับเพราะว่าบีไม่กล้าเดินไปต่อเพราะว่าไม่เคย อ่า ไม่เคยเดินขึ้นไปถึงตรงนู้นเลย อืม มาถึงแค่ตรงนี้ตอนนั้นที่เก็บบลูเบอร์รี่นะ ดูค่ะป่ามันก็จะโล่งๆเนาะ หลายคนก็ถามกลัวหรือเปล่า ก็อันนี้มันจะอยู่ค่อนข้างใกล้บ้าน จริงๆใกล้บ้านบีนะเออ คือมันก็ถึงว่าเนาะแถวบ้านบีมันเป็นแบบว่าออกมาจากแบบ ตัวเมืองหลวงก็คือแบบจะเป็นแบบชนบทหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เออนั่นแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวก็คือเราไม่ได้เข้าป่าที่แบบว่า ป่าใหญ่ๆป่าทึบๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดู ดูมองจากตรงนี้ได้เห็นไหมมันก็จะมองแบบทะลุกันไปหมดเลย นี่เห็นไหม มีอะไรมีอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็วิ่งได้สะดวกจ้ะ เพียงแค่ว่า <laughs> จะวิ่ง <laughs> จะวิ่งทันหรือเปล่าแค่นั้นเองอืมปะเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาเห็ดก่อนดีกว่าทุกคน โอ้ยดู ไม่มีเลยอะมีแต่ใบไม้ที่ร่วงมาแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งตอนนี้สวยมากคือทุกมุมของฟินแลนด์นะคะตอนนี้เนาะ ใบไม้เปลี่ยนสีทุกคน อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย อ๋อมันก็คือเห็ด นุ่มมิตตินะคะ เห็ดผึ้งทรายเหรอคะ เออใช่เห็ดผึ้งทรายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกมาเนาะ บีก็เรียกเห็ดผึ้งเนย เอ้ยเห็ดบีก็เรียกเห็ดผึ้งอะไรอะเออนั่นแหละ เพราะว่าบีก็ไม่รู้เนาะว่าเอาจริงๆแล้วภาษาไทยอะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าแปลตรงตัวก่อนเนาะไม่รู้เหมือนกัน นี่นะคะ อันเนี้ยบีว่าแกงอร่อยมาก อืม แต่คือแบบตรงนี้มันแก่แล้วไงทุกคนก็เลยไม่ได้เก็บนะคะเนาะ อืม แต่ว่าดอกนี้อาจจะเอานี่ นี่ได้ สวยด้วย อืม นี่นะคะไหนดูชัดไหมเนี่ย นี่ค่ะ ทุกคนหลังจากที่ผ่าดูสรุปมีหนอนนะคะ เห็นไหม คือตอนแรกดูคือแบบว่าสะอาดมากเลย แต่พอผ่ามามีหนอน ก็ไม่ได้เอานะคะนี่เนาะ ไปค่ะ ดูทุกคน เห็ดผึ้งขมเยอะมากเลย นู่นนะคะ อืม เยอะมาก <laughs> ดูดอกนี้สิ ใหญ่มากเลยอะ โอ้โห ใหญ่ไม่เผื่อเลย สวยมาก ได้ไหมเนี่ย โอ้ย อุ้ยหักแล้วอะไม่ได้หรอก อุ้ยขออภัยดูค่ะ เป็นรูโบเข้าไปเลยอะ ข้างในอาจจะโปรตีนเยอะมากอันเนี้ยเนาะ แต่สวยมากเลยนะทุกคน สวยๆ อืม เนาะ ทุกคนนั่นอีกดอกหนึ่ง <coughs> โอ้โห สอง แต่ว่า มันก็คงไม่ได้หรอก นี่นะคะ ดู สวยมาก ปาพี่ปาโทรมาเรียกบีเมื่อกี้ไปกันเถอะ ไปฝั่งพี่ปากัน อุ้ย ดูพี่ปานางนั่งเก็บอยู่ตรงนั้น บีบอกบีเจอเห็ดผึ้งหวานดู เนี่ยดอกเบลอเลยอะ นางเดินผ่านอะงงไหมล่ะ ดูทุกคน โอ้พี่ปา สวยมาก ทุกคนดู มีรอยยิ้มด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยว อะไรพี่ปา โอ้โห ดูค่ะ โพรง สวย โอ้โห สวยมาก เอาไปให้พี่ปาดูดีกว่า เราจะไปแกล้งนาง ไป พี่ปาดูนี่
อุ้ยสวยอ่ะ เราเรียกมาแล้วก็เดินตรงมาตรงเห็ดผึ้งหวานด้วยนะ
เออ
เออคนจะจะได้เห็ดน้องก็ได้
คนมันเกิดมาคนมันเกิดมาคู่กัน
เออคนเกิดมาคู่กันเนาะ
นี่มีเจ้าเห็ดอันนี้นี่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  เจออีกแล้วเห็ดน้ำหมากสวยมาก ได้ไหม ลึกมาก ดูค่ะ สวยเวอร์ มีทากไหม แต่ขามันเหมือนจะกลวงอุ้ยดูทาก นี่ดูอุ้ยอันนี้ต้องหักเลยทากกิน อุ้ยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ได้ไหมไม่ได้โอ้โหดู ทุกคนเห็นไหมหนอนข้างในเพียบเลย เป็นล้านตัว อันนี้ต้องหักโอ้โหดูทุกคน <laughs> เสียดายอุ้ยดอกน่าจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดอกไหมเอาดอกไหม อุ้ยดูค่ะ จริงๆถ้าแบบนี้เราก็ไม่ไหวจริงๆนะไม่ไหวค่ะป่ะ มาบีก็เดินมาเจอเห็ดดำบ้างนี่นะคะ นี่เนาะ เห็ดดำเรา นี่ขากำลังงามค่ะแบบนี้กำลังงาม ทุกคนถ้าคลิปนี้บีไม่ได้พูดมาก ขอให้รู้ไว้ว่าบีเจ็บคอมาก บีกำลังจะไปตรวจโคโรนานะ จริงๆบีโทรไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะ อืม <coughs> ก็เนี่ยค่ะ บีเจ็บคอ สาเหตุหลักๆก็อาจจะมาจากที่บีไป ล่องเรือกับที่ทำงานเนาะอืม เพราะว่าอากาศมันเย็นไงช่วงเนี้ยเสื้อผ้าเราอาจจะไม่เพียงพอแต่ก็เพียงพอแหละพูดถึงอ่ะอืมแล้วก็บีทำงานใน ในสาขานี้ด้วยไง เราก็ไม่รู้ว่าเออเรา ติดหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืมก็ก็เดี๋ยวรอดูรอเขาโทรมานะคะมาตัดขา นี่ค่ะ นี่ <coughs> วันนี้ก็ฟังเสียงตัด <coughs> ฟังเสียงตัดขาเห็ดไปนะทุกคน ไปค่ะ ข้างหน้าเพียบ แล้วก็นี่ โอ้โห เดี๋ยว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 เก็บยากอีก อืมอันนี้ขาเล็กแมว เอาแค่นี้พอ <laughs> เอาแค่นี้พอ ตรงนี้เลยค่ะดูเพียบเลยแต่มันกำลังขึ้นน่ะดอกเล็กมากเนอะ นี่ ยังดอกเล็กอยู่เลย อืม โอ้ยเล็กมาก เล็กได้อีก <coughs> เพราะถ้าเบียร์ไปตากอะมันก็ไม่เหลืออะไรเลยทุกคนมันเล็กมากเนาะ อืมนู่นเดี๋ยวเราไปเอากลุ่มข้างหน้าดีกว่า นี่ <coughs> แต่ว่าตรงนี้แอบห่างๆ แอบห่างๆหน่อยนี่เห็นแวบๆนี่ฝั่งนี้ อืม แต่ขายาว <coughs> ขายาวโอเค นี่ค่ะ แล้วก็ ก็นี่เห็นแบบนี้นี่ เห็นนะนู่น ได้อยู่ นี่แล้วก็นี่นี่ นี่ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้นี่ สวยมาก นี่แล้วก็ตัดขา นี่แล้วก็ ข้างล่างนี่ อันนี้ดอกใหญ่มากเดี๋ยว สวยมาก ไปค่ะ นี่ดูดอกนี้ใหญ่มาก เนี่ยโอ้โห สวยมาก ทุกคนมาเก็บต่อเมื่อกี้บีกำลังเก็บเก็บอยู่เนาะกำลังจะอัดวิดีโอต่อ สรุปว่า <coughs> ทางเมื่อกี้เนาะทางโรงพยาบาลโทรมานะคะ ที่เขารับรับเรื่องที่แบบว่าเออคนจะไปตรวจโคโรนาอย่างเงี้ย <coughs> เขาโทรมาหาบีเขาบอกว่า เขาก็ขอเลขประจำตัวแล้วนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ถามว่าทำงานอะไรอะไรประมาณนี้บีทำงานเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขอะไรแบบนี้ไงทุกคนอืม อ่าก็เลยก็เลยอ่าได้ไปตรวจเร็วหน่อยกว่าคนที่แบบว่าปกติที่ทำงานอ่าสาขาอื่นว่างั้นเถอะอืมนั่นแหละ <coughs> บีก็เลย บอกพี่ปาไปบอกเมื่อกี้เดี๋ยวจะ วันนี้ห้าโมงเย็นเนาะ เอาให้ไปตรวจ <coughs> เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม <coughs> เสียงมันเริ่มหายเออ แต่ว่าหวังว่าจะไม่มีอะไรก็ขอให้เป็นแค่ เหมือนกับทุกปีที่ช่วงเนี้ยที่บีจะเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกเนาะอืม <coughs> เสียงมันก็จะหายหน่อยอืมแต่คือเจ็บคอนะแต่บีคิดว่า คงจะ เจ็บมาจากไอ้เนี่ยแหละจากลงเรือน่ะที่ไป นั่นน่ะกับที่ทำงานน่ะอืม ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปเจอคนไม่ได้ไปห้างไม่ได้ไปอะไรเลยทุกคนอืม ไม่ได้ไปอะไรที่แบบว่ากลุ่มเสี่ยงเลยอะ นั่นแหละ กลุ่มเสี่ยงก็คงเฉพาะที่ทำงานทีเดียว <coughs> ที่อื่นก็ไม่ได้ไปเลย อุ้ยตรงนี้เยอะนะเนี่ย <coughs> นี่ค่ะ นี่เนาะ มันเหมือนกับ มัน ปากมันแห้งตลอดเวลาทุกคนเออมันแบบเหมือนกระหายน้ำตลอดเวลา แต่วันนี้เริ่มจะเจ็บคอมาก นี่ก็เลยบอกพี่ปาเราเก็บแถวเนี้ยแหละนี่ไหมเสียงเริ่มเปลี่ยน <coughs> เราเก็บแถวเนี้ยแหละโอ้โหนี่ แถวนี้ก็คงจะพอ เนี่ย นี่ ดู กำลังจะบอกอุ้ยดู เสียงคำว่าอุ้ยหายเมื่อกี้ ดูขา ขายาว ดูค่ะ เยอะได้อีก ตอนนี้ก็ยังมีเวลาเก็บเพราะว่าถ้าเราขับรถกลับก็แป๊บเดียวถึงบ้านเพราะนี่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเรา มากับพี่ปลาเนาะอยู่ใกล้ๆบ้าน นี่ค่ะโอ้ นี่แล้วก็ โอ้โหโอ้โหข้างหน้าเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ เราจะเอา แถวๆนี้ก่อนเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง นี่ นู่นแล้วก็อืมคือมันมองยากมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนกับใบไม้อ่ะเหมือนมาก นี่นะคะ เหมือนใบไม้มากดูดอกใหญ่มาก ดูขา ความขา นู่นแล้วก็ข้างใน ดอกใหญ่มากเลยตรงนี้ ทุกคนสวยมาก <coughs> ดูไป เดี๋ยวบีจะขอวางตรงนี้ก่อนนะ เก็บตอนนี้ นี่ค่ะโอ้นี่ ดูนกมันไล่ไล่จิกกัน เก็บต่อตรงนี้เลย โอ้โห ตรงนี้ เพียบเลย เดี๋ยวนะ เนี่ยกลุ่มใหญ่ ดูกลุ่มใหญ่ข้างในนี่ค่ะโอ้โหสวยมากดูทุกคน ดูค่ะ เนาะ ดูขานะ ล้วงลึกๆแล้วก็ดึงขึ้นมา โอ้โหดูค่ะ สุดๆไปเลย แล้วก็ อีกดอกหนึ่งนุ่นอยู่ข้างในนู่น โอ้โหดอกนี้ the best โอ้โห สวยมากจริง โอ้ยขา ตรงนี้เก็บมันได้อีกนุ่น เห็นแบบๆตรงนี้เอาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวน้อยใจ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวนะอันนี้อีกประมาณ สองสามตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็เก็บมันมือไปก่อนนะทุกคนดูดอก คือดอกโอ้ ทุกคนดูฝ่ามือนะดู ฝ่ามือยาวนะเนี่ย โอ้อยากจะให้โอ้โหจริงดูค่ะถึงข้อมือเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะยาวมาก ความขานี่มาวนตอนนี้เราขอเก็บต่อเนื่องก่อนเพราะว่าโอ้ยไม่ไหวจริงเพราะว่า เห็นแล้วมันไม่ไหวนะไม่ใช่เลย คืออยากจะดึงดูค่ะ ขาแล้วก็ขาสวยมาก อุ้ยตรงนี้ก็อาจอาจจะขาดได้เพราะเนี่ยหญ้าแบบเนี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่คือขาเขาจะสวยถ้าขึ้นหญ้าแบบเนี้ยอืม นี่ค่ะโอ้โหเพียบเลยตรงเนี้ย อืมขา เนี่ยอืม นี่ค่ะ อุ้ยเห็นไหม โดนอะไรนิดหน่อยก็หัก ช่วงนี้มันเปราะมากเพราะว่าอากาศมันเย็นเลยเนาะ เดี๋ยวดูนะอันเนี้ย โอ้ย อืม นี่นี่ นี่ ต้องประมาณว่า แหวกหญ้าก่อน แล้วต้องค่อยๆแหวกด้วยนะเดี๋ยวมันหัก อืม โอ้ย ดูค่ะ ตอนแรกเดินไปสักไกลเลยอ้อมโลกเลย มันไม่มีก็ไม่มีเนาะแต่พอเจอนี่คือเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มแบบเนี้ย <coughs> นี่ค่ะ อุ้ยเห็นไหม ไม่ได้ เห็นนะไหนล่ะ นี่ทุกคน ไปเก็บออกจากตรงนี้ เอาหลังจากนี้บีคงไม่ได้ตัดให้ดูเนาะเพราะว่า เนาะก็ <laughs> เข้าใจกันเพราะว่าบีรีบไปนี่เนาะ เดี๋ยวจะขอวางตรงนี้ก่อนเพราะตะกร้าอยู่นู่นนู่นตะกร้าอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเอาตะกร้าดีกว่า เดินไปฝั่งนี้ก็ต้องเก็บตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนะนี่นี่นี่ อืมดูค่ะ เพียบเลยอ่ะ โอ้ยเยอะได้อีกอ่ะ นี่แล้วก็ต้องวาง ความขายาวอาจจะทำให้ ขาดได้ดู อุ้ยนะเห็นไหมหักเลย อยู่ ค่ะแล้วก็นี่ ขวา อืม หัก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  นี่ค่ะข้างในก็มี <coughs> นี่ โอ้เยอะ เยอะได้อีกตรงนี้ดูขา นี่ค่ะ อืมทุกคนปะ เปียวตะกร้าดีกว่า เนี่ยบีมาเจอกลุ่มเนี้ยคือจะเต็ม พี่ปาจะเต็มตะกร้าแล้วว่ะ
ขนาดนั้นเลย
เออ นี่นี่อย่าเดินมานี่นี่นี่ตรงนี้
เอาก็เดิน
นี่ เต็มเลย
เดี๋ยว ถ่ายก่อน
อืม แอบถ่ายบี
เออแอบถ่ายก่อน
แอบถ่ายเบื้องหลังพุ้ย
คนไรนั่งอยู่ที่เดียวไม่ไปไหนพี่เดินอ้อมจนพี่
พี่ปา จริงเหรอ
เออพี่เดินจนเหนื่อยอ่ะหอบอ่ะ
บีก็ว่าพี่ปาเก็บอยู่แน่ๆว่ะ
พี่ว่า ทำไมพี่นั่งนานจังเลยวะพี่เห็นแล้วนุ่นคอดำๆ
บีเห็นแล้วบีกำลังจะเดินไปฝั่งข้างหน้า
นั่นน่ะ
ห้ามเดินมา
พี่นึกว่าบีนั่งคุยอะไร
ไม่
คุยโทรศัพท์เหรอ
ไม่
เออเราก็นึกว่า
อืม เดี๋ยวบีค่อยไปตัด
คุยกับพยากรณ์อากาศ ตรงไหนอะ
โอ้โหดูเถอะค่ะ โอ้โห ดูเถอะค่ะดูเถอะค่ะดู
เยี่ยมดี
สวยมากเลยอ่ะ
แล้วก็ช่วงนี้มันก็อย่างว่านะบีเนาะ
นู่น แล้วก็กลุ่มนู้น
มันมองยากนะ
ไม่รู้ว่าหยิบใบไม้หรือว่าหยิบเห็ดไง เออไม่รู้หยิบใบไม้หรือหยิบเห็ด
กับใบไม้แล้วก็ไม่รู้อันไหนเห็ดอันไหนใบไม้
อุ้ย อุ้ยขออภัยขึ้นมามอสเนี่ย นี่
มาเดินอ้อมนะ
<laughs> อืมอืม
ร้อนเลยว่ะ ไม่ได้เห็นยิ่งร้อนเพราะเดิน
อืม อืม นี่จ้ะ บีก็ต้องเอาไปตัดที่บ้านไงคะเนี้ย
ป่าน่ะใช่มากเลยนะพูดถึงอ่ะ
บีเริ่มรีบอะไรนะ
ป่าน่ะใช่มากเลยแต่
ใช่ป่าใช่
แต่มันไม่มีทุกทุกที่ไง
อืมมันมันต้องเดินหา อืม
เออดอกมันคือสีดำดีจ้ะดอกดำดำ
เนาะดอกดำดีอ่ะขาสวย
ดอกดำมากเลยอันเนี้ย
ใช่
ดำจริงๆนะเนี่ยเพราะดอกมันดำมาก
ใช่
เป็นกับพื้นที่ป่าเลย
ใช่ พื้นที่ป่าแบบเนี้ยเป็นป่าแบบบลูเบอร์รี่ป่ามอสป่าอะไรเงี้ย อืมสวยมาก นี่แล้วก็ตรงนี้ หมดแล้วเหรอตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย ร้อนเลยว่ะ
ถ้าบีไม่มาพี่ปากล้าเดินเข้ามาคนเดียวไหมเนี่ย
พี่จะเดินจริงๆพี่กล้านะบีเอาจริงจ้ะพี่เป็นคนเวลาหาเห็ดแล้วก็เดินไม่ค่อยคิดชีวิต
จริงเหรอ
เดินดิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้โหนี่กว่าบีจะนั่งลงแต่ละทีนี่มอง แทบตาทะลุเลย ว่ามีส่วนเกินหรือเปล่าในป่า นี่ อืม โอ้ยสวย ไปต่อนู่นข้างหน้า เอ้า ดีที่เดินมาโอ้ยลืมเห็ดตัวเองโอ้ยตายแล้วเก็บขึ้นมาแล้วก็ลืมดู เดินวนมาอีกรอบมาเจอ <laughs> คนลืมเห็ดสองพันยี่สิบจ้ะ บีก็นึกว่าใบไม้ที่ไหนได้มันเห็ดนี่หว่า แล้วก็ขา ขายาวด้วย นี่ข้างหน้าอีกอุ้ย อะไรเนี่ย พี่ป่า
นี่แดดออกไหม
โอ้โหพี่ปาพรุ่งนี้ยี่สิบองศา
โอ้เดินไปหาเห็ด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดองศาอืม
ไปไหม
บีไปแถวบ้านพักร้อนบีก็เห็ดเยอะแยะ
พี่จะไปแถวบ้านพี่อีก
อืมแถบนั้นก็เพียบ
พี่จะไปเออขึ้นขึ้นเออขับรถไปอีกขึ้นไปข้างหน้าอีกไหม
อ๋อตรงที่เราไปเก็บนะเลยไปอีกอะนะ
ได้
โอ้โหดู นี่ก็คงไม่ได้ นี่ค่ะโอ้โหเป็นโพรงเลยตรงนี้ เห็นนะ ทุกคนโอ้ นี่นี่โอ้ยเละหมดเลย โอ้ย เซ็งเลยอืม แล้วก็นี่ พี่ปาก็เดินไปที่เดิมบีนะ
อุ้ยเห็นแล้ว
แล้วก็เจอเหรอ
ฮะ
<laughs> บีก็เก็บอยู่ตรงนั้นนะบีหามองไม่เจอ มันอยู่ข้างหลัง
มันยากนะ
ใช่
ต้องแบบต้องเพ่งเล็งจริงอย่างสวยบีตรงเนี้ย
เก็บที่เดิมบีเฉยเลย งง
อ๋อจริงๆเหรอดูมาดูวีมาดูมาดูมาดู
เออ ก็ตรงนั้นเลยอ่ะ
พูดลิ้นพันกันเนี่ยบี
อ๋อ พี่ปาบีเห็นแล้ว แต่บีลืม
ใช่ไหมบีเห็นแล้วใช่ไหม
เออบีเห็นแล้วแต่บีลืม
เอออย่างสวยดอกใหญ่แบบ
เออ เอาเถอะ
ดำปีเอ้ยมันงามมากเลยว่ะ
ใช่สวยสวยมากเลยดู แต่ว่าบีเจอนี่เห็นไหม นี่ คือมันหลบมุมอยู่ไง บีมองแล้วบีกะจะเอาแต่คือลืมไง
แหม
เห็นแล้ว จริงๆ ไม่ได้โกหกจริงๆนี่
เอาก่อนแล้วกัน
ดำไม่ดำ วนไปวนมาก็เก็บที่เดิม
วนไปวนมาก็ยังได้เก็บอยู่เลย
ใช่ นี่มองไม่เห็นเนาะ ดูขา โอ้โห พี่ปาขายาวสามเมตรเลย ขายาวเท่าขาพี่เลยพี่ดูดิ
ประชดใช่ไหม อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวโดน
<laughs> เดี๋ยวโดนว่ะ
โอ้ย
โอ้โห ขายาวมาก อือหือ
เดินไปเดินไปเลย
โอ้โห นี่ แล้วก็นี่ อือหือ ขา นั่นไงข้างหน้า โอ้ย วนไปวนมา เออ ใช่ ที่เดิมอีกแล้วโอ้ย
วนไปวนมาพี่ก็เจอ
ที่เดิมอีกแล้ว อืม อืม แต่ดอกเล็กลงเรื่อยๆ อ่ะทุกคนคะ เราเดินออกกันดีกว่าเนาะ บีก็ได้ประมาณนี้ คือกำลังพอดีเลย หมายถึงว่าเอาไปทำต่อครั้งหนึ่ง เพราะว่าครั้งนี้เนาะ อย่างที่บีบอกไป อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนาะ บีไม่ได้ตัดขาเลยทุกคนช่วงหลังนะคะ เพราะว่า บีแอบรีบนิดนึงเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปตัดขา เมาส์มอยนะคะ เออ เดี๋ยวไปตัดขาเมาส์มอยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวบีจะมาแจ้งผลอีกทีนึงเนาะว่า บีติดโคโรนาหรือเปล่านะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอไปเช็คก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะ คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปตรวจก่อน แล้วก็บีขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมา ขอบคุณสำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็ เนาะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบีให้ดูกลุ่มข้างหน้าเห็ดเยอะมากเลยทุกคน เยอะ นี่จ้ะ เยอะมากเลยดู อันนี้เห็ดผึ้งทราย นะคะ แต่คือมันแก่หมดแล้วทุกคน แก่หมดแล้วจ้ะ อืม เนาะ แก่มาก แอบสงสารพี่ปานะเนี่ย บี พี่ปาขับรถมาเนาะวันเนี้ย เออ คิวพี่ปาขับรถมา ต้อง ต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับ เพราะว่าบี เออ ปกติอาจจะอยู่อีกสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย ก็คือเก็บไปเรื่อยๆเนาะ มันยังไม่เต็มตะกร้าไง เออ แต่ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่เป็นไร ครั้งหน้าก็ยังมีให้เก็บอีกนะคะ บ๊ายบาย